พ่อมดเซ้นส์พิชิตภัยโลกไซเบอร์ ตอน Influencer
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Influencer ก็ถึงคิวรีวิวครีมค่ะวิ้งวิ้งประกายชมพูตามพี่ Influencer รุ่นใหญ่เขารีวิวกันไว้แล้วนะคะ แต่เอ๊นี่มันชักจะเกินชมพูไปแล้วนะ บอมเบอร์แมนมาแล้วครับทุกคน วันนี้เจอกับเกมกันใน 13 เรท 18 บวกที่ผมโดนท้ามานะคะว่าจะเคลียร์ได้ภายในกี่นาที โอ้โหโผล่มาก็ยิงกันกระฉูดเลยนะครับ ไม่เหมาะกับผิวแพ้ง่าย โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี ฮะ แย่แล้ว มาทั้งแก๊งก็ไม่กลัวรู้ปืนก่อนมาเลยสิครับ ฮ่าฮ่าฮ่ามันเลยมันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่ามันเลยมันเลย ฮ่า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 มันเลยมันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ปีศาจสมองฟีบเป็นปีศาจที่ไม่ชอบใช้สมองจนฝ่อ ก็เลยชอบทำให้เด็กๆไม่คิดให้ดี จนกลายเป็นสมุนของมัน ได้เวลาตาสว่าง คืนเด็กๆมานะ เจ้าสมองฟีบ แบบนี้ต้องทำให้เด็กๆคิดได้เอง ด้วยพลังสติปัญญา จงให้ความคิดเด็กๆกลับคืนมา รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
พ่อมดเซ้นส์
เป็นยังไงบ้าง Enter คลิก
หนูกลัวมากเลยค่ะ
แล้วเป็นเพราะอะไรล่ะ ถึงเสร็จเจ้าสมองฟีบได้
เพราะว่ามัวแต่ทำตามคนอื่นโดยที่ไม่ได้สนใจข้อมูล ก็เพราะว่าทำตามกระแสไม่ได้ดูตัวเองครับ
ดีมากเด็กๆ ขอให้เป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพ แล้วเจอกันใหม่นะ